สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้มากันอีกแล้ว ทีมงานหมอลำเทิงมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่ทุ่งนาครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งบรรยากาศก็อย่าลืมเด้อล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับพี่น้อง ช่องหมอลำเทิงดำเนินงานโดยพ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิงนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาเห็นเขียวขจีแนวนี้ พี่น้องผู้ลางคนว่า ป๊าดโธ่ พ่อใหญ่เสถียร ข้าวเจ้ามางามแท้ เพิ่นว่าลางคนนะครับ แล้วเห็นเขียวๆ แนวนี้ ผู้บางคนก็ว่าข้าวงามนะครับ ผู้บางคนก็ว่า จะถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายใกล้ๆ ใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่นะครับ จักแม่นข้าวหรือแม่นหญ้าแล้วท่านผู้ชม เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวให้น้ำมา ผมก็คิดว่าผมสิมาตัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเป็นดอก มันกำลังแตกดอกแล้ว มันเป็นหญ้า เอิ้นว่าหญ้าผือนาท่านผู้ชม แต่ว่าคันเฮาบ่ตัดมันก็บ่เป็นหยัง ข้าวแม่นจั่งใดมันก็ขึ้นมาได้อยู่นะครับ แต่ว่าคันเฮาตัดมันก็เพื่อความสวยงาม คือเฮาตัดให้มันลงไปให้มันเปื่อย ให้มันเปื่อยเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นไปนะครับ พี่น้องผู้บางคนว่าอย่าไปตัดมันข้าว บ่ตัดบ่ได้เด้ท่านผู้ชม มันฮก บ่แม่นหยังดอกนี่ มันฮก ฮกป่าหญ้า แต่ว่าข้าวมันก็หลายอยู่นะครับ ข้าวมันก็หลาย มันก็งามอยู่ ข้าวบ่แม่นข้าวบ่งาม ข้าวมันก็งามอยู่ ข้าวมันก็หลายอยู่ แต่ว่าหญ้ามันหลาย แต่ว่ามันก็หลายแต่งานเลาะเถียงนี่แหละว่าม่วนนั่น ม่วนแถวอันต้นจามจุรีกกสำสานะครับ ต้นก้ามปูนั่น มันก็บ่ค่อยมีดอก แต่ว่างานเลาะนาเลาะเถียงเฮานี่งาม งามคักหญ้า แล้วก็ไปแถวแถวโพนแต้นะครับ ไปแถวแถวโพนแต้กกบกใหญ่พุ้น แล้วก็บ่ค่อยมีหญ้าดอก แต่ว่าช่วงนี้บ่มีน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำไม่มี การเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ลำบากใจอยู่เด้อท่านผู้ชม สมัยแต่พ่อแต่แม่ลางเทื่อก็บ่ใช้สารเคมีมันก็พออยู่เนาะ แต่ว่าคู่มื้อท่านผู้ชมก็เบิ่งติล่ะ นี่ ต้นนั้นนี่ มันก็ขึ้นเป็นป่าเลยเด้อท่านผู้ชม เห็นบ่ โอ้ย พุ้น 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 จำเป็นเฮาก็ต้องใช้สารเคมีซ่อยเด้ ลางเทื่อก็ได้ ใช้ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าชนิดใบกว้างเนาะ แบบใบกว้างนะครับ จะเป็นยาพวกไอ้หยังละนะครับ เว้าชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก เพราะว่ามัน นี่เพิ่นบ่ได้จ้างเฮาโฆษณา ไปว่าให้ชื่อเพิ่นก็บ่ได้นะครับ แต่ว่ายาของเขาเจ้ามันก็ดีอยู่ ฉีดมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อมา เรียบร้อยจบ ใบพันเขาแห้งเขาตายภายในที่สุดนะครับ แต่ว่านำคันแทนา ผมก็มาปลูกหัวสิงไคไว้ถ้ากินนำท่านผู้ชม อันนี้หม่องท่อไหลลง หม่องท่อไหลลงนี่สิเป็นหม่องเอิงเทิงเอิงเทิงนะครับ เพราะว่าเฮาปล่อยน้ำช่วงมันหลายนะครับ น้ำมันล้นทะลักออกมาก็ปล่อยมันถิ่ม แต่ว่าช่วงนี้ มื้อนี้บรรยายสภาพอากาศให้พี่น้องได้ฟังจักหน่อยนะครับ เป็นทรงสีครึ้มๆ แต่ว่าครึ้มแนวนี้ ผมคิดว่าบ่แม่นครึ้มฝนนะครับพี่น้อง มันอาจจะครึ้มแล้งไปเรื่อยว่าจัก พี่น้องสังเกตท้องฟ้านะครับ พี่น้องสังเกตท้องฟ้า มันสิมีขี้ฝ้าอยู่เยอะ แต่ว่าขี้ฝ้าซุมนี้บ่แม่นขี้ฝ้าฝนพี่น้อง มันเป็นขี้ฝ้าซื่อๆ นะครับ เคยเห็นมา เคยเห็นมาเป็นจั่งซั้น เจ้าเป็นหมอดูบ่ ว่าสิว่า เจ้าเป็นโหราศาสตร์บ่ ว่าสิว่า บ่แม่น ด้วยประสบการณ์เคยเห็นมาก็คิดว่าขี้ฝ้าแบบนี้มันสิแฮ่งสิแล้งบ่จักนะครับ แต่ว่าคันฝนตกมาก็บ่ได้เป็นหยังเด้ล่ะเนาะ แนวเฮาก็บ่ได้ไปนี่ว่าอีหยังเนาะ บัดทีนี้ม่วนเลาะเฮือนเลาะหยังแหน่ ผมก็มาปลูกบักลิ้นไม้นะครับพี่น้อง นี่ บักลิ้นไม้หรือคันเว้าภาษากลางเพิ่นเอิ้นต้นเพกา มันกำลังสิเป็นหน่วย เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง พามาเบิ่งหม่องมันอันนี้ ปลูกกกบักพร้าวไว้แหน่ พอได้กินจั่งซี้นะ คันต้นใดหน่วยมันหลายจั่งซั้นก็กินบ่เบิดบาดนี้ บัดทีนี้ก็ คันคือหมากเพกาหรือหมากลิ้นไม้นะครับพี่น้อง บัดยามมันเป็นคักๆ มันก็หลายโพดจนกินบ่เบิด เห็นบ่ โอ้ย มันสะท้อนเนาะ มันอยู่ไกล พี่น้องอาจสิเดี๋ยวเบิ่งบ่ชัดเจน เดี๋ยวผมหามุมดีๆ ก่อน ไปดึงลงมาให้เบิ่งไกลๆ ไกลล่ะ เออ นี่ เห็นบ่ นี่กำลังหน่วยกำลังเริ่มมีนะครับ เริ่มมีแล้ว หน่วยก็เริ่มมีแล้ว หมากลิ้นไม้ บาดมันเป็นเขาคักๆ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด หาผู้กินก็บ่มี ผมก็ต่อย ภาษาคำว่าต่อยนี่เป็นภาษาอีสาน ถ้าเว้าเป็นภาษากลางก็เอิ้นว่าสอย สอยเอาหมากเพกานี่ เข้าไปแจกหมู่บ้านเพิ่น ให้ไทบ้านได้กินนำ บัดที่นี่ แค่นี้ยังไม่พอนะครับ อยู่ข้างคันแทนา บัดนี้ผมก็หาดอกกระเจียวมาปลูกจั่งซี้นะท่านผู้ชม ปลูกบ่ได้ว่าสิปลูกซื้อปลูกขาย ผมก็ปลูกไปนำคันแท อันบ่ทันได้เอาหุ่นมันอยู่ แต่ว่ามันก็มีดอกอยู่ดอก เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นใดมันมีดอกเนาะ เอาดอกกระเจียวมาปลูกไว้นำงานนา นำคันแทนา พอได้กินอยู่เด้ท่านผู้ชม มันก็ได้กินอยู่ ผมก็เอาขี้แพะเอาอันนี้มาใส่ อันนี้จักมื้อเดี๋ยวผมสิอันนั้นอยู่ดอก นี่ มันก็เป็นดอกอยู่ แต่ว่าหั่นเจ้าของหั่น ว่าง่ายๆว่า มันกินดูมันก็บ่อยากเนาะ คันผู้เพิ่นบ่ได้กินดูเพิ่นก็สิคิดว่าสิอยากนะครับ คือบ่สับมากินแหน่ว่าซั่นลางคน โอ้ย ท่านผู้ชม มันก็บ่แม่นว่ามันสิหลวงสิหลายเด้ มันก็บ่หลวงบ่หลาย มันก็มีแน่นี่ ผมปลูกไว้คันแทคันนี่ก็สิอยู่ประมาณจัก 30-40 เหง้านะครับ นี่ ผู้ลางคนเพิ่นก็มานี่ ลางคนเพิ่นมาขอ เพิ่นก็มาหาถอน ถอนเอา มันแก่เพิ่นก็เอาถิ่ม นี่ แต่ว่าผมก็แนวคนผู้เดียวท่านผู้ชม กินก็จักสิไปกินจั่งใดจั่งสิเบิดนะครับ ก็ปลูกไว้เพื่อพี่เพื่อน้อง ญาติโกโหติกา ผู้ลางคนเพิ่นอยากเพิ่นก็มาขอ เพิ่นมาถาม พ่อใหญ่เสถียรเป็นจั่งใด ดอกกระเจียวเป็นดอกบ่ ผมก็ตอบได้คำเดียวว่า ไปหาเลาะเบิ่ง อันนี้มันอยู่ในแฮง คนบ่มาพ้อ คนบ่มาไกลจักเทื่อ เห็นบ่ จนแก่สิหมด ต้นสามต้นสี่ต้นทางในพู้น แก่สิหมด เอ้า เป็นจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อลุงฝากแม่ป้านะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิง ผู้เข้ามาใหม่ก็มากดติดตามท่านผู้ชม กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเฮาสร้างช่องขึ้นมานี่ก็เพื่ออยากให้พี่อยากให้น้องนี่มีความสุข มีความสุขในการดูนะครับ ดูยูทูบ เบิ่งแล้ว เบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมากะ พี่น้องถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับช่องหมอลำเทิง เบิ่งแล้วคันมันบ่ถืกใจ พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์บอกมาว่า พอเฮ็ดแนวนั้นให้เบิ่งแหน่ พอเฮ็ดแนวนี้ให้เบิ่งแหน่ เพราะว่าเฮาก็ ติดตามท่านอยู่ ท่านก็หาแนวงามๆ แนวดีๆ มาให้เฮาเบิ่งนำแหน่ ทางช่องเฮาก็สิพยายามหาสิ่งดีๆ งามๆ มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามีนะครับ พี่น้องนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน พี่น้องแบมือไปก็ให้ได้แก้วคาล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง พี่น้องมาเบิ่งคลิปของหมอลำเทิงแล้ว ก็ให้อุดมสมบูรณ์พูนผลไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ให้อายุมั่นขวัญยืน สุผู้สุคนครับพี่น้อง เย็นๆ สุขกายสบายใจครับพี่น้อง สวัสดีครับ